ไหนดิเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินปลาวาฬกัน ซึ่งปลาวาฬเป็นวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นนะเขากินกันมานานเป็นร้อยร้อยปีแล้วเขาจะมีแบบการจับปลาวาฬโน่นนี่นั่น เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวตามไปมานะ แล้วเราก็มาถึงร้านปลาวาฬกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นไง แล้วเราก็มาถึง แล้วเราก็มาถึงร้านปลาวาฬกันแล้วนะคะ นี่คือ
เฮ้ย
คือข้าวหน้าปลาวาฬนะคะ และส่วนนี้เป็นเนื้อใช่ไหม
เนื้อ
และส่วนนี้คือ
กระเพาะ
กระเพาะของปลาวาฬ เป็นเนื้อแล้วก็มีไข่ แล้วก็ซุปโอเคเขาจะลองชิมแล้วนะ นี่นะคะ ปลาวาฬเขาจะเป็นปลาเนื้อแดงนะ อืม ไม่ค่อยเหมือนปลา นี่คือซาซิมิเนื้อปลาวาฬนะคะ มีอยู่สามส่วน ให้เซนเซอธิบายค่ะ
ครับส่วนนี้คือส่วนมันเยอะเป็นส่วนที่แบบไขมันจะเยอะ
อากามิ
ไม่ใช่เป็นส่วนส่วนมันอันนี้อากามิ
ไม่ใช่หรอ อือหือ
ส่วนเนื้อแดง
อ๋อส่วนเนื้อแดง
อันนี้คือหัวใจ
หัวใจปลาวาฬ
หัวใจปลาวาฬ
แล้วกินกับอะไรคะ
กินกับยูซุโคโชครับเป็นพริกพริกพริกเขียวๆบวกกับเกลือ
เป็นพริกเขียวๆบวกกับเกลือ โอเค ลองชิมให้ดูหน่อยค่ะ ส่วนไหนดี บอกด้วยนะ รสชาติเป็นไง อากามิก่อนเนาะ
กับ
เนื้อแดงนะคะ โอ้ ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อืมเหมือนเนื้อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ
เนื้อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจะบ้าเหรอ เด็กทารกเนี่ยเหรอ
เหมือนอะไรวะไม่เหมือนปลา
ใช่ มันไม่เหมือนปลา มันเหมือนเนื้อ
อืม
มันเหมือนเนื้อม้า เหมือนเนื้อ
มี feel เหมือนตับนะมี feel เหมือนมีตับเหมือนเป็นเนื้อตับเหมือนกันนะ
แล้วจิ้มไปนิดคาวไหมเนี่ย
จะคาวได้ไง
มันเป็นฟิช
มันเป็น fish อืม
ไหนพลองกินบ้าง
อืม
ต้องใส่เยอะแค่ไหน
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเปลือง
อ้าว นี่ เนื้อแดงปลาวาฬนะคะ อืม อร่อยนะ
อร่อย
ไม่เหมือนเนื้อปลา
อืม
เหมือนเนื้อสัตว์ คล้ายๆม้าคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อร่อยดี แล้วอันเนี้ย
นี่ส่วนมัน
อันเนี้ยฮะ
นี่หัวใจ
หนัง หัวใจเหรอ
อืม
เอากินหัวใจปลาวาฬหน่อย พี่ปามกินไปแล้วแล้วพี่ปามว่าไง
อร่อยบอกไม่ถูก
น้องจิบเล่านิดหน่อย อืม มันไม่เหมือนปลาเลยอ่ะ มันอร่อย ไม่รู้ว่า ข้าวหน้าเนื้อปลาวาฬเนี่ยมันเป็นเนื้อส่วนไหนแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีกลิ่นมีความคาว มากกว่าซาซิมิสามอย่างนี้ซึ่งซาซิมิสามอย่างนี้มันอาจจะแบบมีหอมเยอะแต่แบบมันไม่มีความคาวเลยมันอร่อยมันหอมมันนุ่มแล้วมันเนียนของมันอะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะลองมากินกระเพาะนะคะแล้ว กระเพาะนะ อืม เขาน่าจะทำสุกมาแล้วเนาะ
อืม
อืมก็กระเพาะ ฟองน้ำฟองน้ำหน่อย แต่อันเนี้ย แบบมีความคาวอยู่ แต่ซาซิมิกลับไม่มีเลยอร่อยมาก เนี่ย กินโชว์สักหนึ่งดอก ใส่หอมใส่อะไรเข้าไปเยอะๆดีสุดๆแล้วกินเหล้าตาม ขอให้ดูปริมาณแก้วบนโต๊ะ ว้าวอันนี้ซุปปลาวาฬร้อนๆเลยนะคะเป็นส่วนไหนของปลาวาฬ
มีมันแล้วก็ เครื่องในนิดหน่อยอะฮะ นี่น่าจะกระเพาะแล้วมั้งเดาไปเรื่อย
กระเพาะที่พลอยกินไปตะกี้
น่าจะ
เสียงเริ่มเอาแอร์แล้วค่ะ พลอยนะ